พัชราก้มลงถูพื้นอย่างขมักเขม้น กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนกึก มือของเธอเต็มไปด้วยฟองสบู่ เหงื่อไหลซึมตามขมับ เสียงรองเท้าหนังเดินเข้ามาใกล้ เธอรีบเงยหน้าขึ้น สายตาปะทะเข้ากับชายคนหนึ่ง สูทสีดำเรียบหรู รองเท้าเงาวับสะท้อนแสงไฟ ใบหน้าเรียบเฉย ดวงตาคมกริบจ้องมองมาที่เธอ หัวใจเธอเต้นแรง เขาดูเหมือนใครบางคนที่เธอคุ้นเคย แต่เธอจำไม่ได้ว่าเคยพบเขาที่ไหน คุณชื่ออะไร เสียงของเขาลุ่มลึกและเย็นชา เธอกลืนน้ำลาย พัชรา ค่ะ เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่า แววตาคล้ายจะซ่อนความลับบางอย่าง คุณทำงานที่นี่นานแค่ไหนแล้ว เกือบหนึ่งปีค่ะ เขาพยักหน้า เธอรู้สึกแปลก ทำไมเขาถึงมาสนใจเธอ เธอเป็นเพียงพนักงานทำความสะอาดธรรมดา แต่สายตาของเขาเหมือนจ้องลึกเข้าไปในจิตใจของเธอ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกนิด กลิ่นน้ำหอมของเขาอบอวล กลิ่นที่เธอรู้สึกคุ้นเคย เธอกระพริบตา ภาพบางอย่างแวบขึ้นมาในหัว ค่ำคืนหนึ่ง เสียงกระซิบที่ข้างหู สัมผัสที่แผ่วเบาบนผิวกาย เธอสะดุ้ง ดวงตาของเขาเป็นประกาย เหมือนกับรู้ว่าเธอนึกถึงอะไร เราต้องคุยกัน เสียงของเขาเย็นเยียบ เธอถอยหลัง ใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เขาเป็นใครกันแน่ ทำไมเขาถึงดูเหมือนคนที่เธอเคยพบ ในความทรงจำที่เธอพยายามจะลืม พัชราหายใจไม่ทั่วท้อง มือที่กำผ้าถูพื้นเริ่มสั่น เธอถอยหลังไปอีกก้าว แต่อีกฝ่ายกลับก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาของเขาลึกและเย็นชา เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดของเธอ คุณรู้จักผมใช่ไหม เขาถามเสียงเรียบ เธอส่ายหน้าแรง ฮ่าฮ่า ไม่ค่ะ ฉันไม่รู้จักคุณ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูเยือกเย็น เหมือนคนที่ซ่อนอะไรบางอย่าง แน่ใจหรือ เธอเม้มปากแน่น ความรู้สึกบางอย่างตีตื้นขึ้นมาในอก เธอรู้ว่าเธอเคยเจอเขามาก่อน แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ หรือที่ไหน เธอเงยหน้าขึ้น สบตากับเขาตรง ฮ่าฮ่า คุณเป็นใครกันแน่ เขายิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอขนลุก ถ้าคุณจำไม่ได้ผมจะช่วยให้คุณจำเอง เขายื่นมือออกมา เธอสะดุ้งถอยหลัง แผ่นหลังชนกับผนังเย็นเฉียบ เขาขยับเข้ามาใกล้ ลมหายใจอุ่นๆของเขาอยู่ใกล้ใบหูเธอ คุณเป็นภรรยาของผม พัชราตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นกระหน่ำ เธอส่ายหน้าช้า ฮ่าฮ่า ไม่จริง เขากระซิบเบา ฮ่าฮ่า แต่หนักแน่น จริงและคุณกำลังจะจำมันได้ พัชราหายใจติดขัด เธอสั่นศีรษะอย่างไม่เชื่อ ไม่ฉันไม่เคยแต่งงาน ดวงตาคมของเขาจ้องเธอไม่วาง คุณแน่ใจหรือ น้ำเสียงของเขามั่นใจ เหมือนคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เธอกำหมัดแน่น สมองของเธอสับสน เธอพยายามนึกย้อนกลับไป แต่ทุกอย่างพร่ามัว เหมือนถูกปิดกั้นด้วยม่านหมอกหนาทึบ เขาโน้มตัวเข้าใกล้ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะลงที่ข้อมือของเธอ เธอสะดุ้ง ภาพบางอย่างแวบขึ้นมาในหัว เธอเห็นตัวเองในชุดแต่งงานสีขาว ใบหน้าของเขาในวันนั้น รอยยิ้มที่อ่อนโยน มือของเขากอบกุมมือของเธอไว้แน่น เธอหอบหายใจ ดวงตาเบิกกว้าง ไม่จริง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ เขายิ้มมุมปาก ราวกับกำลังรอให้เธอปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด คุณหนีไป เขากระซิบ คุณลืมทุกอย่าง เธอถอยหลังจนแผ่นหลังแนบติดผนัง เสียงหัวใจเต้นดังจนได้ยินชัด ทำไม เสียงของเธอแผ่วเบา เขาก้มลงกระซิบที่ข้างหูเธอ เพราะคุณกลัวผม พัชราตัวสั่น เสียงของเขาเย็นเยียบ ดังก้องอยู่ในหัว ฉันกลัวคุณ เธอพึมพำ คำพูดนั้นฟังดูแปลกประหลาด เธอไม่เข้าใจ แต่หัวใจกลับเต้นแรง เหมือนร่างกายจดจำบางอย่างที่สมองลืมเลือนไป เขายื่นมือมาแตะไหล่เธอเบา ฮ่าฮ่า สัมผัสของเขาเย็นเยียบ แต่กลับทำให้เธอร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ภาพบางอย่างไหลทะลักเข้ามาในหัว ห้องหรูหราภายในคฤหาสน์ เสียงแก้วไวน์กระทบกัน กลิ่นหอมของดอกกุหลาบ เสียงหัวเราะเบาๆของเขา ดวงตาคู่นั้นที่เคยมองเธอด้วยความรัก แต่แล้ว เสียงตะโกน เสียงกระจกแตกกระจาย มือของเขาที่คว้าข้อมือเธอไว้แน่น อย่าหนีไปจากผม เธอสะดุ้งเฮือก ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัด ฉัน เธอพึมพำ เขาจ้องเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก คุณเริ่มจำได้แล้วใช่ไหม น้ำเสียงของเขานุ่มนวลขึ้น แต่ในแววตายังมีความลึกลับ พัชรากลืนน้ำลาย ภาพความทรงจำยังไม่ชัดเจน แต่ความหวาดกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในอก เธอจำได้ว่าเธอวิ่งหนี เธอซ่อนตัว เธอลบตัวเองออกจากอดีต ฉันทำแบบนั้นทำไม เธอถามเสียงสั่น เขายิ้มมุมปาก เพราะคุณรู้ความลับของผม เธอขนลุกวาบ ลมหายใจของเขาใกล้เข้ามา และคุณกำลังจะจำมันได้ทั้งหมด พัชรากลืนน้ำลายฝืดคอ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความทรงจำที่หล่นหายเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า เธอเห็นตัวเองในเงาสะท้อนของหน้าต่าง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาตื่นตระหนก มือของเธอสั่นไหว ฉันรู้อะไรเกี่ยวกับคุณ เสียงของเธอแทบเป็นกระซิบ เขาก้มลงมาใกล้ ริมฝีปากเกือบแตะใบหูของเธอ คุณรู้ว่าผมเป็นใครจริงๆ ลมหายใจของเขาทำให้เธอขนลุก เธอกำมือแน่น พยายามกดความกลัวไม่ให้เผยออกมา ฉันรู้ว่าคุณเป็น CEO ของบริษัทนี้ เธอกล่าวออกมาอย่างไม่แน่ใจ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะนั้นฟังดูเย็นชา แค่นั้นเหรอ เธอเงียบ ภาพในหัวเริ่มชัดเจนขึ้น เขาไม่ได้เป็นแค่สามีของเธอ เขาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของบริษัท เธอจำคืนหนึ่งได้ คืนที่เธอซ่อนตัวอยู่หลังม่าน มือของเธอกำโทรศัพท์แน่น เสียงกระซิบจากปลายสาย เขาฆ่าคนเธอต้องหนีเดี๋ยวนี้ เธอตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกโพลง ไม่ เธอส่ายหน้าอย่างแรง ไม่จริง เขามองเธอด้วยแววตานิ่งสงบ เหมือนรอให้เธอปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมด คุณจำได้แล้วใช่ไหม เสียงของเขาเบาและเย็นเฉียบ เธอหายใจหอบถี่ มือเย็นเฉียบจนชาไปหมด คุณฆ่าคน เธอพึมพำ เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่า แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยอันตราย และคุณเป็นพยานเพียงคนเดียว ร่างของเธอเย็นวาบ เหมือนถูกฉุดให้จมลงสู่ความมืดมิด ดวงตาของเขาจับจ้องเธอแน่น คุณคิดจริงๆหรือว่าผมจะปล่อยคุณไป พัชราตัวสั่น ความกลัววิ่งแล่นไปทั่วร่าง เธอถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า แต่ไม่มีทางหนี แผ่นหลังชนกับกำแพง เขาขยับเข้ามาใกล้ เงาของเขาทอดยาวครอบคลุมเธอทั้งหมด คุณวางแผนจะหนีจากผมอีกครั้งใช่ไหม น้ำเสียงของเขานุ่มนวล แต่ในดวงตากลับเย็นชา เธอกลืนน้ำลาย มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธอต้องหนี เธอไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ ฉัน เสียงของเธอแผ่วเบา เขาเอื้อมมือไปแตะปลายคางของเธอเบา ฮ่าฮ่า คุณเคยเป็นของผม มือของเขาเย็น แต่สัมผัสนั้นหนักหน่วง และคุณก็ยังเป็นของผม พัชราหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาอันตราย เขาควบคุมทุกอย่าง รวมถึงชีวิตของเธอ เธอพยายามตั้งสติ หาทางออกจากสถานการณ์นี้ ทำไมคุณถึงต้องการให้ฉันกลับมา เธอถามเสียงสั่น เขายิ้มมุมปาก แววตาของเขาลึกล้ำ เพราะคุณรู้ความลับของผม เธอขนลุก และผมไม่สามารถให้คุณเดินจากไปได้อีก เธอหายใจแรงขึ้น เขาโน้มตัวลงมาใกล้ ถ้าคุณพยายามหนีอีก เขากระซิบ คราวนี้ผมจะไม่ใจดีอีกแล้ว พัชราหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่าเขาหมายความตามที่พูด สายตาของเขาไม่มีความลังเล ไม่มีความปราณี เธอพยายามหาทางออก แต่มือของเขายกขึ้น กักเธอไว้ระหว่างกำแพงและร่างกายของเขา คุณจะทำอะไรฉัน เสียงของเธอสั่น เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่า รอยยิ้มที่ทำให้เธอหนาวสั่น ผมจะทำให้คุณจำได้ทุกอย่าง ลมหายใจของเขาเฉียดแก้มเธอ เธอเบี่ยงหน้าหนี แต่เขาไม่ยอมให้เธอหลบสายตา มือหนาของเขาจับปลายคางเธอเบา ฮ่าฮ่า คุณจำคืนสุดท้ายของเราได้ไหม พัชราหายใจติดขัด ภาพในหัวพลันปรากฏขึ้น เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ท่ามกลางห้องมืด ไฟเพียงดวงเดียวส่องสว่าง เธอมือสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงปืนดังขึ้น เธอกรีดร้อง เลือดสาดกระเซ็นบนพื้นหินอ่อน ชายคนหนึ่งทรุดลงต่อหน้าเธอ เธอเห็นมือของตัวเองเปื้อนเลือด ไม่นะ พัชราเบิกตากว้าง ภาพในหัวทำให้เธอหายใจไม่ออก เธอจำได้แล้ว เธอเป็นพยาน แต่เธอไม่ได้แค่เห็นเหตุการณ์ เธอเป็นคนยิง เธอสั่นสะท้าน ดวงตาของเขาจับจ้องเธอแน่น ตอนนี้คุณจำได้แล้วใช่ไหม เสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน พัชราหอบหายใจ เธอฆ่าคน เธอพยายามหนีจากมัน เธอลบความทรงจำทั้งหมด และเขา เขาตามหาเธอเพื่อดึงเธอกลับไป คุณเป็นของผม เสียงของเขากระซิบ และไม่มีทางที่คุณจะหนีไปได้อีก พัชราสั่นสะท้าน เธออยากปฏิเสธ อยากตะโกนว่ามันไม่จริง แต่ความทรงจำที่หวนคืนมาบีบคั้นเธอแน่น เธอจำคืนที่เธอลั่นไกได้ จำเสียงกรีดร้อง จำเลือดที่อาบมือเธอ และจำดวงตาของเขา ดวงตาที่มองเธอด้วยความพึงพอใจ คุณบังคับฉัน เธอพูดเสียงสั่น เขายิ้ม ยิ้มที่ดูเหมือนคนพึงพอใจกับชัยชนะ คุณไม่มีทางเลือกพัชรา เขากระซิบข้างหูเธอ พวกมันจะฆ่าคุณถ้าคุณไม่ฆ่าก่อน เธอกัดฟันแน่น หัวใจเต้นแรง ฉันไม่อยากฆ่าใคร เธอพึมพำ เขาหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า แต่คุณก็ทำไปแล้ว เธอหายใจติดขัด เธออยากปฏิเสธ อยากบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่เธอจำทุกอย่างได้ชัดเจน เธอไม่ได้ยิงเพราะอุบัติเหตุ เธอยิงเพราะกลัวตาย คุณรู้ไหมว่าหลังจากวันนั้นเกิดอะไรขึ้น เขาถาม พัชราส่ายหน้า เธอไม่อยากรู้ เธอหนีมาไกล เธอทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แต่เขากลับตามหาเธอจนพบ ศพถูกเก็บเงียบ เขาพูดต่อ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยกเว้นคุณและผม พัชราหัวใจเต้นแรง เขากำลังบอกอะไรเธอ เธอเงยหน้ามองเขา เขามองเธอกลับด้วยสายตาเย็นชา คุณเป็นของผม เขาพูดช้า ฮ่าฮ่า และคุณต้องอยู่กับผมตลอดไป มือของเขากำแน่นที่ข้อมือเธอ เธอสะบัดตัวหนี แต่เขาไม่ยอมปล่อย ฉันจะไม่กลับไป เธอกรีดร้อง เขาไม่ขยับ ไม่แสดงอารมณ์ แค่จ้องเธอ คุณไม่มีทางเลือก เสียงของเขาเย็นเยียบ เพราะถ้าคุณไป เขาหยุดนิ่ง ดวงตาจับจ้องเธอแน่น ผมจะทำให้คุณหายไปเหมือนพวกมัน พัชราหายใจไม่ออก เธอรู้ว่าเขาหมายความตามที่พูด และเธออาจไม่มีวันหนีได้อีกแล้ว พัชราหัวใจเต้นแรง เธอพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผาก ดวงตาของเขาไม่กระพริบ เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้เธอขยับไม่ได้ เธอรู้ว่าเขาไม่ได้ขู่เล่น เขาทำได้จริง ฮ่าฮ่าคุณจะฆ่าฉันเหรอ เสียงของเธอสั่น เขายิ้ม รอยยิ้มนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าคำขู่ ผมไม่มีวันฆ่าคุณ เขากระซิบ แต่ผมสามารถทำให้คุณไม่มีที่ไปได้ พัชรากัดริมฝีปาก เธอถูกล่าเหมือนสัตว์ในกรง ทุกทางหนีถูกปิดหมด ไม่มีที่ให้เธอซ่อน คุณต้องการอะไรจากฉัน เธอกระซิบถาม เขาโน้มตัวลงมาใกล้ ลมหายใจของเขาแตะต้นคอเธอ เธอสะดุ้ง ผมต้องการให้คุณอยู่กับผม เสียงของเขาแผ่วเบา เหมือนเดิม พัชราส่ายหน้าทันที ไม่ เธอผลักเขาออกสุดแรง แต่เขาจับข้อมือเธอแน่น ดึงเธอเข้ามาใกล้อีกครั้ง คุณไม่มีทางเลือกพัชรา เสียงของเขาหนักแน่น คุณรู้มากเกินไป เธอสั่นสะท้าน เธออยากกรีดร้อง อยากหนี แต่เขาแข็งแกร่งเกินไป เธอจ้องตาเขา พยายามหาทางรอด เขามองกลับมาด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก นิ่งสงบ แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ถ้าคุณไม่อยู่กับผม เขากระซิบช้า ฮ่าฮ่าคุณจะไม่มีตัวตนในโลกนี้อีกต่อไป เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เขาหมายความว่าไง คุณกำลังจะทำอะไรฉัน เธอถามเสียงแผ่ว เขายิ้มอีกครั้ง แต่รอยยิ้มนั้นไม่อบอุ่นเลย ผมจะทำให้คุณเป็นของผมตลอดไป มือของเขาลูบเบาๆที่แก้มเธอ เธอสะดุ้ง ไม่ ฉันไม่ยอม เธอสะบัดหน้าออก แต่เขาจับปลายคางเธอไว้ บังคับให้มองตาเขา คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ เสียงของเขาเย็นเยียบ เธอรู้ว่าเขาพูดจริง และเธอกำลังจะตกอยู่ในเงื้อมือของเขาตลอดไป